ในขณะนี้ผิวของราชสีห์ทองน่าเกลียดเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะถูกเด็กชายหมวกฟางบดขยี้และทุบตีและแม้แต่ถ้าราชสีห์ที่เขาปลดปราณกวนเพสเอิร์ธคอยลิงล้มเหลวในการเอาชนะเขาคุณรู้ไหมราชสีห์กวนเพสเอิร์ธคอยลิงสามารถควบคุมน้ำทะเลให้กลายเป็นสิงโตได้ตราบเท่าที่มีการสอนระหาบุคคลที่มีความสามารถมันก็เสร็จสิ้นโดยพื้นฐานแล้วฮาคิการสังเกตการของลูฟี่เปิดอยู่เสมอซึ่งไม่ปล่อยให้เขาใช้ประโยชน์จากมันทั้งสองต่อสู้เร็วขึ้นและไกลออกไปห่างไกลจากเกาะร้างก่อนหน้านี้ระหว่างทางเรือสินค้าหลายลำพอบอฉากนี้และผู้คนบนเรือก็ตกใจนี่มันเกิดอะไรขึ้นมีคนกำลังต่อสู้อยู่ในอากาศ ว้าวคนคนนั้นคือโจรสลัดตัวใหญ่ที่ได้รับรางวัล100 ล้านเบอรี่เมื่อไม่นานมานี้กัปตันกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางมังกี้ดีลูฟี่น่าทึ่งมาก นี่เป็นความแข็งแกร่งของค่าหัว100 ล้านหรือไม่ แต่ชายชราที่ต่อสู้กับกลุ่มหมวกฟางคือใครอิสบลูแสดงความแข็งแกร่งเช่นนี้เมื่อใดบัดซบ ผู้ชายคนนั้นคือราชสีห์ทองคำอะไรนะตามตำนานโจรสลัดสิงโตทองผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยโด่งดังพอๆกับโรเจอร์และสี่จักรพรรดิหนวดขาวว่ากันว่าเขาเป็นคนแรกที่หนีจากอิมเพลดาวได้สำเร็จแล้วหายตัวไปทำไมเขาถึงต่อสู้กับหมวกฟางลูฟี่เดี๋ยวนี้งานใหญ่งานใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น ผู้คนบนเรือค้าขายคุยกันมากมายเรือค้าขายกลัวจะได้รับผลกระทบจากการสู้รบจึงรีบหนีไปทางอื่นบนเรือไม่เพียงมีพ่อค้าและกะลาสีเท่านั้นแต่ยังมีผู้คนพิเศษอีกด้วย เมื่อเห็นการปรากฏตัวของราชสีห์ทองคำและพัวพันกับกลุ่มหมวกฟางลูฟี่เขาก็ซ่อนตัวและรายงานสถานการณ์ทันทีในเวลานี้มารินฟอร์ดกองบัญชาการนาวิกโยธินเซนโงคุตกใจมากเมื่อได้รับข่าวโฆษณาอะไรนะราชสีห์ทองคำปรากฏตัวขึ้นกาบไวแอดมิรัลและแอดมิรัลคิซารุตกตะลึงกับคำพูดเหล่านี้ไก่ตัวเก่าซ่อนตัวได้ดีตั้งแต่มันหนีออกจากคุกมาก่อนแต่จู่ๆมันก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่างมีการสมรู้ร่วมคิดบางอย่างหรือไม่ หลังจากเซนโงคุถามสถานการณ์อย่างระมัดระวังเขาก็ตกใจอีกครั้งอะไรนะราชสีห์ทองคำกับลูฟี่หมวกฟางกำลังต่อสู้กัน และทั้งสองก็เสมอกันและแม้แต่ราชสีห์ทองคำก็ยังเสียเปรียบตอนนี้ทุกคนไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้หลังจากวางสายเซนโงคุก็ขมวดคิ้วด้วยความลำบากใจเห็นกราฟกินโดนัทอย่างไร้หัวใจเขาก็โกรธขึ้นมาทันทีกราฟไอ้แก่ทำไมคราวนี้ยังเป็นหลานอีก เซนโกคุหลานชายของฉันไม่ได้ทำช่วยอย่าตะคอกใส่ฉันและหลานชายของฉันก็พบราชสีห์ทองคำแล้วคุณไม่ควรสนใจไก่ตัวเก่าหรือกราฟแค่จมูกอย่างเฉยเมยเท่าที่เขากังวลตราบใดที่ลูฟี่ยังสบายดีทุกอย่างก็ยุ่งเหยิงไปหมด และอย่างที่เขาพูดลูฟี่ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีจริงๆแม้ว่าเขาจะทรงพลังแต่เขาก็ยังเป็นโจรสลัดหน้าใหม่อยู่ดีเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วโกลเด้นไลออนนั้นอันตรายกว่าพลเรือโทเครนรีบพูดว่าเซนโกคุกาพูดถูก ตอนนี้สิ่งสำคัญคือต้องจัดการกับราชสีห์ทองคำก่อนเซนโงคุรู้ลำดับความสำคัญโดยธรรมชาติมองคิซารุที่กำลังตัดเล็บและสั่งว่าโปรุซาลิโนไปที่อิสบลูและจับราชสีห์ทองคำถ้าคุณพบลูฟี่ในหมวกฟางให้จับพวกมันด้วยอย่าให้กราฟทำอะไรเลยใบหน้าคิซารุลุกขึ้นอย่างหมดหนทางมันเป็นเรื่องเล็กน้อยที่จะทำให้กาเผชิญหน้าแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ที่จะทำให้เขาทำงาน เช่นเดียวกันกับมาเชอร์เซนโกคูที่ทำให้ผู้คนทำงานล่วงเวลาโดยไม่ต้องจ่ายค่าล่วงเวลาแต่ไม่มีทางหรอกเรื่องแบบนี้ชนะไม่ได้ใครตั้งให้ไม่ใช่จอมพลฝั่งอิสบลูโฆษณาในเวลานี้การต่อสู้ระหว่างลูฟี่และราชสีห์ทองคำรุนแรงขึ้นสิงโตทองไม่อ่อนแอเหมือนในละครแม้ว่าความแข็งแกร่งของมันจะลดลงไปมากแต่ก็ยังทรงพลังมากในฐานะตำนานทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันไปมาไม่น้อยกว่า2 ชั่วโมงร่างกายของลูฟี่อ่อนล้าและภาระในการเปิดเกียร์2ก็หนักหน่วงเช่นกันและเขาก็หมดลมหายใจแล้วแต่ราชสีห์ทองไม่ได้ดีขึ้นมากหมดลมหายใจ แล้วร่างกายแก่ไม่แข็งแรงเท่าลูฟี่ เมื่อเห็นว่าไม่สามารถเอาชนะลูฟี่ได้เขาจึงเห็นคานเฝ้ามองจากด้านข้างราชสีทองคิดจะเลิกเขาไม่ได้ขี้ขลาดแต่คิดถึงอนาคตแม้ว่าเขาจะต่อสู้กับลูฟี่จนตัวตายคานก็จะใช้ประโยชน์จากมันนั่นจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากสำหรับเขาเขาอิจฉาลูฟี่ที่มีลูกน้องที่เก่งกาจขนาดนี้สำหรับตัวเขาเองแม้ว่าด็อกเตอร์อินดิโก้และมนุษย์อุรังอุตังจะไม่เลวแต่พวกเขาก็อ่อนแอเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกันเขาไม่คิดว่าจะเจอศัตรูที่ทรงพลังขนาดนี้ในเมื่อเขาเพิ่งออกมาเก็บเกาะในวันนี้จะถูกชาวอิสบลูปราบอีกหรือไม่ราชสีทองไม่คืนดะ นี่แต่เขาไม่สูญเสียความสงบเขายังคงมีแผนการใหญ่ เจ้าแข็งแกร่งจริงๆมังกี้ดีลูฟี่ข้ายอมรับว่าเจ้าไม่ได้พูดมาก เจ้ามีความแข็งแกร่งและเงินทุนที่จะแข่งขันกับโจรสลัดยักษ์ใหญ่แห่งโลกใหม่วันนี้ข้าสุขภาพไม่ดีไว้วันหลังค่อยสู้กันขณะที่เขาพูดเขาก็บินไปในระยะไกลลูฟี่กังวลทันทีหยุดนะราชสีห์องค์คำชิกิคุณต้องการหลีกเลี่ยงการต่อสู้ไหมคุณเป็นคนขี้ขลาดหรือ สิงโตทองไม่สนใจมันและบินไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุดคานเร่งความเร็วอย่างรวดเร็วเช่นกันแต่ความสามารถของเขาคือสร้างแม่เหล็กด้วยไฟฟ้า จากนั้นใช้แม่เหล็กเพื่อควบคุมดาบเหล็กมีกระบวนการพิเศษอยู่ตรงกลางและความเร็วจะช้าลง เมื่อเห็นเช่นนี้ลูฟี่ก็ยกมือขวาขึ้นปิดฮาคิอ้าปากแล้วกัดลงไปอย่างแรงกล้ามบอลลูนโฆษณาฉันเห็นกล้ามเนื้อมือขวาลูฟี่พองทันทีตามด้วยร่างกายของเขาที่แข็งแรงและใหญ่โตราวกับถูกห่อหุ้มด้วยฮาคิสีแดงเข้มอีกชั้นและใบหน้าที่ใหญ่โตของเขาก็โกรธพอๆกับฟุโดเมียวโกะเกียร์สี่อีลาสติกแมนปังปังปัง เท้าของลูฟี่เตะอากาศอย่างรวดเร็วและเขาพุ่งเข้าหาราชสีห์ทองคำราชสีห์ทองคำตกตะลึงไปครู่หนึ่งเมื่อเห็นลูฟี่ปรากฏตัวต่อหน้าต่อตาเขาแทบจะในทันทีดวงตาของเขาเบิกกว้างปืนยางปืนยาง ฉันเห็นกำปั้นขนาดมหึมาของลูฟี่ที่พันรอบฮาคิไว้อย่างสุดกำลังแล้วทุบออกด้วยแรงอันน่าสะพรึงกลัวร่างของราชสีห์ทองคำครึ่งหนึ่งถูกฟันเข้าที่ศีรษะและทั้งตัวก็กระอักเลือดไปที่ทะเลโชคยังดีที่เขาบังเอิญไปชนหินโสโครกขนาดใหญ่ถ้าโดนทะเลนี้จบแน่โว ราชสีห์ทองอดไม่ได้ที่จะอาเจียนเป็นเลือดและร่างกายของมันก็นิ่งงันไปมากเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองลูฟี่อีกครั้งหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยความกลัวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การล่าถอยในใจของเขามีความมุ่งมั่นมากขึ้นและเมื่อเห็นลูฟี่พุ่งเข้าใส่อีกครั้งเขาก็บุกออกไปทันทีด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีและดึงหินโสโครกทั้งหมดออกจากทะเลในขณะเดียวกันก็เอื้อมมือไปแตะน้ำทะเลและเปิดใช้งานไลออนแมจิสทีปกครองแผ่นดินขดตัวอีกครั้งอย่างไรก็ตามการโจมตีของเขาไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ลูฟี่แต่มุ่งไปที่เรือสินค้าหลายลำที่อยู่ไม่ไกลออกไปไอ้บ้าด้วยบุคลิกของลูฟี่เขาจะไม่นั่งเฉยๆเพื่อดูเรือสินค้าจมอย่างแน่นอนลูฟี่หลบหน้าหินโสโครกทันทีและต่อยหินโสโครกอย่างแรงคานดึงออบซิเดียนออกมา และฆ่าสิงโตทะเลด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวสิงโตทองฉวยโอกาสวิ่งหนี11ในขณะนั้นเองดาบเล็กสองเล่มพุ่งออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้และฟันเข้าที่ขาของราชสีห์ทองคำโดยตรงมีดคมขนาดใหญ่สองเล่มของสิงโตทองซากุระเทนและเดดวูดหลุดออกทันทีและคานใช้โอกาสนี้จัดการกับแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อดึงดูดมีดทั้งสองเล่มจากระยะไกลแม้ว่าความเร็วจะช้าแต่ราชสีห์ทองก็ไม่กล้าเข้ามาคว้ามันกลับเลยและไม่กล้าแม้แต่จะอยู่นานกว่านี้ฉันเห็นสิงโตทองมองไปที่มีดสองเล่มของเขาอย่างไม่เต็มใจใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด จากนั้นเขาจ้องไปที่คานอย่างดุดันด้วยสายตาอาฆาตหันหลังกลับและวิ่งสุดกำลังเมื่อลูฟี่มีสติสัมปชัญญะเขาก็บินไปไกลแล้วแม้ว่าลูฟี่จะใช้เกียร์สี่เต็มความเร็วเขาก็ตามไม่ทันให้ตายเถอะให้มันหนีไปซะลูฟี่โกรธโจมตีคนธรรมดาราชสีห์ทองคำตัวนี้ไม่สมควรเป็นโจรสลัดเลยคานกระตุกมุมปากลูฟี่โดยทั่วไปแล้วโจรสลัดจะโจมตีคนธรรมดาลูฟี่ผงะไปชั่วขณะแล้วจู่ๆก็นึกขึ้นได้ว่าโอ้ใช่แล้วโจรสลัดเป็นผู้ร้ายโจมตีคนธรรมดาและเหยียบคนปกติฮ่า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 คานพูดไม่ออกและถามท้องฟ้าผู้ชายคนนี้ ฮ่อเป็นลูกศิษย์ของเขาเหรอฉันอายที่จะพูดออกไป ซากุระเทนและไม้ตายค่อยๆตกอยู่ในมือของคานมีดทั้งสองเล่มนี้ต่อสู้เพื่อราชสีห์ทองคำมาตลอดชีวิตและมีชื่อเสียงเทียบเท่ากับราชสีห์ทองคำเป็นเพียงว่าพวกเขาถูกราชสีห์ทองคำมัดไว้ที่เท้าในภายหลังและด้ามมีดสึกกร่อนไปนานแล้วและพวกเขาถูกทำร้ายอย่ากังวลฉันหานายคนใหม่ให้คุณแล้วนักดาบออันดับหนึ่งของโลกในอนาคตและชื่อเสียงของคุณจะไม่ถูกทำลายห้อยมีดสองเล่มไว้ที่เอวของเขาดาบเล็กทั้ง8เล่มรวมกันเป็นดาบแผงประตูขนาดใหญ่อีกครั้งและค่อยๆลอยไปที่เรือค้าขายกับคานและลูฟี่กัปตันเรือสินค้าออกมาขอบคุ นะเขาทันทีแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกไม่สบายใจ แม้ว่าตอนนี้ลูฟี่และคานจะช่วยเขาไว้ได้แต่ในการวิเคราะห์สุดท้ายลูฟี่เป็นโจรสลัดรายใหญ่และอาจฉวยโอกาสปล้นเรือของพวกเขาโฆษณาลูฟี่เห็นว่าคนเหล่านี้ไม่เป็นไรก็โชว์ฟันขาวทันทีการแสดงออกดังกล่าวทำให้ทุกคนบนเรือค้าขายตกใจและด้วยเหตุผลบางอย่างพวกเขาก็มีความประทับใจที่ดีฮิฮิฮิ ในเมื่อคุณไม่เป็นไรเราก็ควรไปได้แล้วครูคานกลับไปหาเพื่อนๆกันเถอะครับกัปตันคานควบคุมดาบยักษ์ย้ายและบินไปในทิศทางของเมรี่แม้ว่าตอนนี้เขาจะบินแบบสุ่มในระหว่างการต่อสู้แต่คานจำทิศทางได้ ดังนั้นจะไม่มีปัญหาหลังจากที่พวกเขาบินออกไปผู้คนบนเรือค้าขายก็รับรู้ได้และบอกลาลูฟี่เสียงดัง บางทีนี่อาจเป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นโจรสลัดเช่นนี้และทางด้านเมลลี่จู่ๆเรือใบหัวสิงโตก็สูญเสียการควบคุมและตกลงมาจากที่สูงโซโลและคนอื่นๆตื่นตระหนกอุปบินขึ้นอย่างรวดเร็วและจากนั้นก็พบว่าร่างกายของเขาหนักขึ้นในทันใดปรากฏว่าทุกคนกำลังแขวนอยู่บนเขาไม่มีทางเขาเป็นคนเดียวที่บินได้แม้ว่ามันจะหนักมากแต่โชคดีที่ผลไม้ของเขาไม่ง่ายนักและในที่สุดก็บินกลับไปที่เมอรี่ด้วยความยากลำบากส่วนเรือใบหัวสิงโตนั้นชนเข้ากับทะเลโดยตรงและเริ่มจมลงอย่างช้าๆพวกเจ้ารีบเรียน moonwalk เมื่อมีเวลาถ้าข้อหาบินไม่เป็นก็เสร็จทุกคนอุสปอร์ตบ่นไม่ได้ไม่เป็นไรอุซับยังมีเธออยู่ ทุกคนมองว่ามันขึ้นอยู่กับคุณในอนาคตซึ่งทำให้อุซับทำอะไรไม่ถูกและภูมิใจรู้สึกดีที่ได้รับความไว้วางใจจากคู่ค้าของคุณแต่คู่ค้าขี้เกียจเกินไปที่จะก้าวหน้าโซโลมองไปที่เรือที่กำลังจมและทันใดนั้นก็พูดว่าเรือของราชสีห์ทองคำจมหมดแล้วแปลว่าลูฟี่ชนะทุกคนก็มีปฏิกิริยาเช่นกันและหัวเราะกันเป็นแถวแน่นอนสิ เขาคือลูฟี่ไม่นานหลังจากนั้นจุดสีดำก็ปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าโฆษณาเฮ้ทุกคนเรากลับมาแล้วลูฟี่ตะโกนอ้าปากกว้างมีความสุขอย่างเห็นได้ชัด การที่สามารถเอาชนะโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานและเห็นว่าเพื่อนของเขาปลอดภัยดี มันก็ยากที่จะไม่มีความสุข แม้แต่คานก็ยังมีรอยยิ้มเล็กน้อยบนริมฝีปากของเขาลูกเรือทั้งหมดพบกันบนเมรีลูฟี่คุณเอาชนะราชสีห์ทองคำได้หรือยังอุสปริตถามไก่ตัวเก่าถูกฉันทำร้ายอย่างหนักแต่ฉันปลาออยให้มันหนีไป ลูฟี่หัวเราะอย่างไร้หัวใจพันธมิตรยังถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อพวกเขาได้ยินคำพูดนั้นแล้วก็ยิ้มไม่เป็นไรที่ราชสีห์ทองคำจะวิ่งหนีเพราะเขาพ่ายแพ้ให้กับลูฟี่และแม้แต่หนีเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ไม่มีอะไรต้องกลัวถ้ายังกล้ามาอีกก็คงโดนเฆี่ยนเป็นเพียงว่ามันจะไม่ง่ายนักที่จะเรียกใช้ในครั้งต่อไป คานหยิบซากุระเทนและเดดวูดออกมาแล้วยื่นให้โซโลเฮมีดคมขนาดใหญ่สองเล่มของราชสีทองคำซากุระเทนกับเดดวูดโซโลหยิบมีดขึ้นมาอย่างตื่นเต้นลูบมันอย่างรักใคร่แต่ก็ยังถามด้วยความสงสัยคุณคานมีดสองเล่มนี้คมมากคุณไม่ต้องการมันเหรอ คานส่ายหัวแม้ว่าฉันจะไม่ใช่นักดาบบริสุทธิ์แต่ฉันก็มีความคิดของฉันเกี่ยวกับนักดาบเช่นกัน ฉันคิดว่าความแข็งแกร่งของนักดาบอยู่ที่ตัวมันเอง ไม่ได้อยู่ที่ดาบ ดังนั้นดาบที่ดีและเร็วจึงไม่มีความหมายสำหรับฉันความแตกต่างยิ่งกว่านั้นโนซิดีอันได้รับการเลี้ยงดูและเลี้ยงดูโดยฉันด้วยอาร์เมอร์เมนแฮคีเป็นเวลาหลายปีและเขาคือคู่หูของฉันมันจะไม่อ่อนแอไปกว่ามีดขนาดใหญ่ที่เร็วหรือแม้แต่มีดที่เร็วขนาดใหญ่ที่สุดยอดกำเนิดอาวุธยุทโธปกรณ์ฮาคิใช่แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าฮอกไคไฮเดอิแข็งแกร่งมาก นั่นเป็นเพราะเขาเพิ่มฮาคิ ในการต่อสู้รายวันแม้ว่าใบมีดจะหมุนเล็กน้อยแต่ก็น่าเสียดายสำหรับฮอกไคมีดทั้งหมดสามารถกลายเป็นมีดดำขึ้นอยู่กับว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ฮาคิของคุณแข็งแกร่งหรือไม่อาวุธฮาคิโซโลจับซากุระเทนและเดดวูดแน่นด้วยสายตาคาดหวังโฆษณาเขาต้องการปลุกสีติดอาวุธโดยเร็วที่สุด หลังจากนั้นคานช่วยโซโลเปลี่ยนด้ามมีดทั้งสองเล่มและเตรียมฝักดาบแบบด้นสดแต่มีดเร็วขนาดใหญ่นั้นคมเกินไปและฝักดาบชั่วคราวจะอยู่ได้ไม่นาน และคาดว่าจะหักหลังจากตัดเพียงครั้งเดียว ดังนั้นคาจึงเตือนโซโลให้ใช้อย่างระมัดระวังแน่นอนถ้ามีโอกาสในอนาคตคุณก็สามารถเตรียมฝักดาบได้เช่นกัน คานนึกถึงราชสีทองคำอีกครั้งและซ่อนตัวเพื่อเรียกกาบโมเสสโมเสส เจ้าสารเลวน้อยเป็นอะไรไปเสียงไร้กังวลของกาบดังขึ้นโอ้พ่อเฒ่าฉันกับลูฟี่เพิ่งสู้กับไก่แก่คานกล่าวด้วยรอยยิ้มสิงโตทองไก่แก่ตัวนั้นมารินรู้แล้วเซนโกคุส่งคิซารุมาในรอโดนจับท่านผู้เฒ่าท่านทำให้เขาโครงของมารินรั่วไหลออกมาชายชราพูดอะไรชายชราไม่ได้พูดอะไรเลยเอาล่ะ คานทำอะไรไม่ถูกกับกราฟอย่างไรก็ตามกราฟยังคงปกป้องหลานชายของเขาปล่อยเลยเอานาวิโกทินอย่างโจ๋งครึ่มโดยไม่ลังเล คานพูดด้วยรอยยิ้มอาจารย์ผมมีลูกเรือสิงโตทองที่ยังมีชีวิตอยู่ที่นี่ ผมสงสัยว่าสิงโตทองมีแผนสมรู้คิดบางอย่างคุณสามารถนำคนมาจับพวกเขานอกจากนี้สิงโตทองยังหนีไปได้แต่น่าจะอยู่ไม่ไกลหากอยากจับกุมให้เร็วที่สุดกับงุนงงเด็กคุณใจดีจังคุณบอกเรื่องนี้กับมารีนจริงๆเหรอฮิฮิฉันแค่ต้องการฝักดาบราชสีทองคำในทะเลที่เงียบสงบเหยื่อกำลังถือกระดานขนาดเล็กแววตาของพวกเขาแสดงความสิ้นหวังหวดไฟสีเหลืองกระพริบหลังจากนั้นทันทีชายวัยกลางคนผู้น่าสงสารในชุดสูทลายทางสีเหลืองและเสื้อคลุมความยุติธรรมก็ปรากฏตัวขึ้นบนกระดานโอ้ใช่แล้วคนเหล่านี้คือลูกเรือของสิงโตทองใช่หรือไม่คิซารุพูดอย่างสบายๆทะเลพลเรือเอกิซารุ ดวงตาของเหยื่อเบิกกว้างและชั่วขณะหนึ่งพวกเขาไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกขอบคุณที่ได้รับการช่วยเหลือหรือเสียใจที่ถูกจับกุมแต่สิ่งเดียวที่แน่นอนคือพวกเขาไม่ควรตายที่นี่ คิซารุยกมือขึ้นหาเครื่องดักฟังโทรศัพท์สีดำและพูดว่าโมเสสนี่คือคิซารุกลุ่มผู้เคราะห์ร้ายถูกพบที่นี่พวกเขาน่าจะเป็นลูกเรือของราชสีทองคำและเรือของราชสีทองคำจมลงสู่ก้นทะเลแล้วหือโมเสสโมเสสแปลกไหมหักไหมในเวลานี้โทรศัพท์ของบาลาบาลาดังขึ้นในกระเป๋าของเขาทันใดนั้นคิซารุก็นึกขึ้นได้และหยิบเครื่องดักฟังโทรศัพท์ในกระเป๋าออกมาเพื่อเชื่อมต่อนี่คิซารุเครื่องดักฟังโทรศัพท์กลายเป็นชายวัยกลางคนมีหนวดมีเคราทันทีพร้อมกับคาบซิก้าโมเสสโมเสสนี่คือหัวชาวซานพลเรือเอกิซารุรองพลเรือ ตรีและผมมาถึงเมืองล็อกแล้วและเรากำลังวางแผนที่จะจับลูฟี่ในหมวกฟางคำสั่ง คิซารุพูดทันทีถูกแล้วมีลูกน้องของราชสีทองคำ2-3 ตัวอยู่ที่นี่ เจ้าส่งคนไปจับพวกมันเร็วเข้ามิฉะนั้นคนพวกนี้จะตายข้าจะตามล่าราชสีทองคำต่อไปและฉันจะฝากไว้ที่เมืองโลกถ้าหมวกฟางลูฟี่มาถึงพยายามขัดขวางเขาแล้วฉันจะไปถึงโดยเร็วที่สุดอย่าประมาทเขาเขาคือคนที่กล้าสู้กับฮอกอายและเอาชนะราชสีทองคำใช่เข้าใจแล้วพลเรือเอกคิซารุ หลังจากวางเครื่องดักฟังโทรศัพท์คิซารุแสดงสีหน้าทำอะไรไม่ถูกไม่มีใครทำสิ่งนี้โฆษณาเมื่อคิดว่าเขารีบวิ่งจากสำนักงานใหญ่ไปยังอีสต์บลูไม่หยุดและเขาก็หมดแรงและไม่เห็นเซนโกคุเพิ่มเงินประเด็นสำคัญคือตอนนี้สิงโตทองกำลัง งอวิ่งหนี และหมวกฟางลูฟี่ยิ่งน่าขันเข้าไปอีกถ้าจับได้คุณกราฟจะพลาดถ้าจับไม่ได้ก็โดนมาเชเซนโกคุดุเขายากเกินไปจริงๆเฮ้ไม่มีทางใครบอกให้ฉันเร็วที่สุดในบรรดานาวิกโยธินอาคาอินุควรทำแบบนี้ผู้ชายคนนั้นแข็งแกร่งมาก แม้แต่ชายชรากราฟก็ไม่กลัวฉันไม่ได้หัวแข็งขนาดนั้นฉันควรจะตกปลาหรือจับปลา แย่ที่สุดคุณจะโดนดุคิซารุพึมพำและหายไปในลำแสงสีเหลืองอีกครั้งในเวลานี้เมอรี่ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงบนดาดฟ้าเซนโกกำลังเรียนรู้ที่จะโกนขนอย่างหนักฝ่าเท้าของเขาชาแต่เขาก็ยังไม่กล้าหยุดต่อหน้าผู้สอนปีศาจคา มันแปลกมากหลังจากที่เขากินผลไม้สะกดจิตเห็นได้ชัดว่าเขาอยู่ในระดับที่2ของกลุ่มหมวกฟางแล้วทำไมเขาถึงฝึกฝนอย่างหนัก แต่คานบอกว่าร่างกายที่แข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อร่างกายได้รับการพัฒนาถึงระดับหนึ่งเท่านั้นที่สามารถเพิ่มขีดจำกัดสูงสุดของความสามารถของผลไม้ได้ยิ่งกว่านั้นถ้าเขาพบคนที่มีจิตานุภาพแรงกล้าซึ่งไม่สามารถสะกดจิตสำเร็จได้เขาจะทำอย่างไรในตอนนั้นอาจเป็นเพราะเขาวิ่งหนีไม่ได้ด้วยซ้ำดังนั้นการโกนหนวดยังต้องเรียนรู้นอกจากนี้ยังต้องเรียนรู้มุงวอเพื่อไม่ให้ตกลงไปในทะเล Marine Six Tails 2นี่เป็นข้อกำหนดขั้นต่ำของคาแน่นอนคุณสามารถเรียนรู้ทั้งหมดเหล่านี้ได้แน่นอนว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่ชื่นชมกาอุซับและนามิหนีไม่รอดแม้แต่สัตว์เลี้ยงแสนรู้อย่างลิจิและมูมูก็หนีโชคร้ายไม่ได้คนที่ขมขื่นที่สุดคือโซโลและซันจิ นอกจากทำอาหารทุกวันแล้วซันจิยังต้องสวมห่วงเหล็กที่หนักจนแทบหมดท่าเพื่อเตะแผ่นเหล็กในขณะเดียวกันเขาก็จำเป็นต้องเรียนรู้ Marine Six Tails ด้วยโฆษณาที่น่ากลัวกว่านั้นคือซันจิเต็มใจยังไงก็ตามคานได้ข้อมูลการวัดของนามิและใช้เพื่อเกลี้ยกล่อมซันจิซันจิต้องหมดหวัง อีกคนคือโซโลผู้ชายคนนี้โหดเหี้ยมจริงๆโหดเหี้ยมต่อศัตรูและโหดเหี้ยมต่อตัวเขาเองด้วยซ้ำโปรแกรมการฝึกต้องการให้คานใช้น้ำหนักที่หนักที่สุดและฝึกให้มากขึ้นในเวลาเดียวกันคานต่อต้านการลดน้ำหนักของโซโลอย่างผิดปกติจุดประสงค์ของโซโลนั้นง่ายมากปลุกอมเมนฮาคิอย่างรวดเร็วผลไม้เปลี่ยนชะตาฮาคิสร้างชีวิต ประโยคนี้กลายเป็นคำพูดคลาสสิกของคาลูฟี่และคาลาพึ่งพาผลไม้และฮาคิเพื่อเป็นขุมพลังระดับโลกเฮโซโรไม่กินผลปีศาจดังนั้นฮาคิจะต้องเชี่ยวชาญก่อนหน้านี้มิฉะนั้นจะไร้แรงเกินไปที่จะตามใหม่ นาธานคานไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากโต้เถียงกับโซโร ดังนั้นจำนวนของมีดแกว่งซอโรจึงเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าทุกวันและจำนวนของมีดแบบนาวิกโยธินหรือวัตถุเหล็กอื่นๆที่ต้องตัดจะต้องถึงจำนวนหนึ่งนอกจากนี้คุณต้องสวมห่วงมือและเท้าที่หนักต่อสู้กับคานหรือลูฟี่และยอมรับการล้างบาปของอาวุธยุทโธปกรณ์ฮาคิเช่นเดียวกับที่โซโลไม่ค่อยฮัมเพลงตลอดเวลาเป็นคนที่แข็งแกร่งมากเมื่อเห็นโซโลเป็นเช่นนี้ทุกคนก็เชื่อและพวกเขาก็ไม่กล้าบ่นเกี่ยวกับการฝึกฝนอย่างหนัก ดังนั้นพวกเขาจึงได้แต่ทำงานหนัก โชคดีที่คานจัดการเวลาได้ดีมีเวลาฝึกไม่มากและเขายังมีเวลาว่างทุกวัน ดังนั้นเขาจึงสามารถสัมผัสกับความสุขของการแล่นเรือใบได้อย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพายุมาการฝึกถูกขัดจังหวะและคานก็ไม่บังคับให้เขาฝึกอีกแม้ว่าทุกคนจะบ่นเกี่ยวกับปีศาจของคานแต่พวกเขาก็รู้ว่าคานกำลังคิดอะไรอยู่ในใจแกรนไลน์ถูกเรียกว่าสุสานของโจรสลัดและไม่ใช่เพียงแค่คำพูดของผู้ตื่นตระหนกเท่านั้นหากคุณต้องการอยู่รอดในแกรนไลน์คุณต้องมีความแข็งแกร่งเพียงพอมิฉะนั้นความตายจะรอคุณอยู่ฉันต้องการให้กัปตันช่วยชีวิตคุณแต่กัปตันก็มีศัตรูที่ทรงพลังให้จัดการด้วยและเขาไม่สามารถละมือ อาจได้ทุกครั้ง โฆษณาคานมีจุดประสงค์เดียวคือทำให้ทุกคนแข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นแม้ว่าทุกคนจะรู้สึกขมขื่นและเหนื่อยล้าแต่พวกเขาก็ยังคงปฏิบัติตามแผนการฝึกฝนของคานอย่างเงียบๆนามิเมืองลกอยู่ไกลแค่ไหนคานถามในเวลาว่างพรุ่งนี้เช้าค่อยมาก็ได้นามิรู้ทุกอย่างด้วยแผนภูมิในใจของเขาในเมื่อเป็นเช่นนั้นยกเลิกการฝึกซ้อมของวันนี้และออกกำลังกายตอนเช้าของพรุ่งนี้ทุกคนพักผ่อนให้เพียงพอและเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้คานพูดอย่างสบายๆโซโลที่กำลังควงมีดรู้สึกตะลึงคุณคานมีนาวิกโยธินรอเราอยู่ที่เมืองล็อกหรือเปล่า โซโลไม่ได้โง่กลุ่มหมวกฟางส่งเสียงดังในอิสบลูเป็นไปไม่ได้ที่มารีนจะนิ่งเฉยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ราชสีห์ทองคำพ่ายแพ้เป็นที่คาดกันว่าทั่วทั้งทะเลมีข่าวลือและนาวิกโยธินจำเป็นต้องจับกลุ่มหมวกฟางอย่างแข็งขันเพื่อให้ได้มาซึ่งศักดิ์ศรีของนาวิกโยธินคานพยักหน้าและพูดว่าฉันเคยติดต่อคุณกลับมาก่อนและเขาบอกว่าพลเรือเอกกิซารุจะมาที่นี่ทุกคนชายชราคนนี้เป็นวีรบุรุษนาวิกโยธินจริงหรือทำไมมันถึงไม่น่าเชื่อถือแต่ฉันไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่านาวิกโยธินจะส่งพลเรือเอกมาด้วยซึ่งแสดงให้เห็น นะว่าพวกเขาสนใจกลุ่มหมวกฟางมากแค่ไหน6ซันจิจุดบุหรี่แล้วพูดว่าชายชรายังคงรักหลานชายของเขาเราโชคดีที่รู้ข้อมูลล่วงหน้ามิฉะนั้น มันจะเป็นหายนะหากถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดอย่างพลเรือเอกในทันทีทุกคนเห็นด้วยมารินแอมเมอรัลไม่เคยเห็นแต่ฉันเคยเห็นฮอกไกและโกลเด้นไลออนทุกการต่อสู้คือหายนะทุกคนไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นสัตว์ประหลาดทั้งหมดที่ทำให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คนจะมีชีวิตอยู่ได้เป็นการดีที่จะรู้ล่วงหน้าจะวิ่งหรืออึดก็เตรียมตัวล่วงหน้าได้คิซารุแข็งแกร่งแค่ไหนทุกคนมองไปที่คานรอสารานุกรมอย่างใจจดใจจ่อ คานไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากแนะนำนาวิกโยธินคิซารุชื่อโปลูซาลิโนตราบใดที่คุณเห็นชุดลายทางสีเหลืองและใบหน้าที่เลวร้ายคุณก็ได้เห็นคิซารุแล้วคิซารุเป็นผู้มีความสามารถโลกีอสทาคลิงฟรุตและความเร็วขาองค์เขากำลังตามทันกับเขาความเร็วแสงได้ชื่อว่าเป็นคนที่เร็วที่สุดบอทกลอนคือความเร็วคือพลังคุณโดนความเร็วแสงเตะไปหรือเปล่าชายชราอยู่นี่เสื้อโค้ทเรียกสั้นๆว่าอนาถมากทุกคนนี่พลไม่ซีเรียสเหรออย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงผลไม้โลเกียคุณจะขาดฮาคิอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ได้เลยใช่ไหมอะแฮ มม แน่นอนว่านั่นไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือคิซารุนั้นแข็งแกร่งและรวดเร็วมากแม้แต่หนวดขาวที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็ยังไม่สามารถเอาชนะเขาได้และเขายังสามารถยิงเลเซอร์ได้ซึ่งเป็นการทำลายล้างอย่างมากยิงเลเซอร์ลูฟี่กับอุสปตาเป็นประกายยิงเลเซอร์นั่นเลเซอร์เหรอโฆษณานามิผลักพวกเขาออกไปด้วยสองหมัดนี่เป็นเวลาที่น่าอิจฉาแล้วเหรอ คู่ต่อสู้คือพลเรือเอกลูฟี่กดหมวกแล้วพูดด้วยรอยยิ้มฮิฮิฮินายจะกลัวอะไรล่ะมิสเตอร์คานกับฉันอยู่ที่นี่แล้วมิสเตอร์คานก็ซ่อนตัวอย่างไร้กาจครั้งที่แล้วไม่ใช่ หนักเพียงเพื่อป้องกันไม่ให้พลเรือเอกมาเหรอ ทันใดนั้นทุกคนก็ตระหนักได้ในขณะนี้และมองไปที่คานด้วยความชื่นชมก่อนหน้านี้คานต่อสู้เพื่อฆ่าหัวทุกคนและเผยแพร่การกระทำของกลุ่มหมวกฟางแต่เขาแค่คิดถึงตัวเองไม่ใช่แค่การใส่ร้ายนาวิกโยธินเท่านั้นไม่ใช่หรือครั้งนี้มารีนส่งคิซารุมาที่นี่เพียงคนเดียวนี่กำลังส่งคนไปทุบหน้าเขาอะไรจะน่ากลัวขนาดนั้นสักพักทุกคนก็โล่งใจอย่างไรก็ตามมาควรมีรองผู้บัญชาการกองบัญชาการกองทัพเรือและพลเรือตรีมาร่วมด้วยคนเหล่านั้นไม่ได้อ่อนแอทุกคนควรระวังเรากำลังเข้าสู่แกรนด์ไลน์ดังนั้นเราจึงไม่สามารถปลูกในเมือง หลกได้คานยังคงเตือนอย่างจริงจัง อย่ากังวลคุณคานฉันจะหยุดพลเรือและคุณคานจะยังคงรับผิดชอบอยู่ลูฟี่ยังคงยิ้มเหมือนเดิมโอเคเข้าใจแล้วกัปตันคานเห็นด้วยด้วยคาลูอันเซนทุกคนสามารถมั่นใจได้ว่าโดยพื้นฐานแล้วทุกอย่างจะปลอดภัยสำหรับลูฟี่แม้ว่าเขาจะยังทำคิซารุไม่ได้ในตอนนั้นมันก็ง่ายที่จะหนีตราบใดที่เขาได้พบกับคานทุกอย่างก็จะเรียบร้อยดีหลังจากยืนยันแผนการรบคร่าวๆแล้วทุกคนก็ไปทำธุระของตัวเองคาลพบนามิและบอกให้เธอซื้อแผ่นเสียง2แผ่นหากเธอมีเวลาและทำให้ลักษณะเกาะของแกรนด์ไลน์และการทำงานของแผ่นเสียงเอ เป็นที่นิยมในฐานะนักเดินเรือนามิให้ความสำคัญกับเรื่องดังกล่าวเป็นธรรมดา เขายังให้เงินแก่คานเพื่อที่คานจะมีโอกาสซื้อ2ตัวด้วยไม่สำคัญว่าคุณจะซื้อของมากเกินไปถ้าเธอไม่ซื้อที่นี่เธอจะถูกจับได้ว่าตาบอดเมื่อถึงเวลาที่แกรนด์ไลน์เช้าวันรุ่งขึ้นนูสเบอร์เริ่มทำงานแต่เช้าโฆษณาคานซื้อหนังสือพิมพ์และยิ้มเมื่อเห็นพาดหัวข่าวมอร์แกนราชาแห่งข่าวสารเก่งมากในการจัดการกับข่าวเขารายงานข่าวจริงๆและไม่ให้หน้าใดๆกับรัฐบาลนาวิกโยธินและรัฐบาลโลกหน้าข่าวส่วนใหญ่เป็นรูปและบทนำของลูฟี่ทุบราชสีห์ทองอย่างโหดเหี้ยม ในภาพราชสีห์ทองคำน่าสังเวชและลูฟี่มีพลังมากในขณะเดียวกันข้อความดังกล่าวยังเผยแพร่ที่มาของโจรสลัดในตำนานนี้ให้กับผู้ที่ไม่รู้จักราชสีห์ทองคำฉันเชื่อว่าหลังจากวันนี้ชื่อเสียงของลูฟี่และกลุ่มหมวกฟางจะดังไปทั่วโลกทะเลลูฟี่ พวกเราดังไปทั่วโลกคานยื่นหนังสือพิมพ์ให้ลูฟี่อย่างตื่นเต้นลูฟี่มองแล้วยิ้มกว้างทันทีลูกเรือยังมากันทีละคน เมื่อได้เห็นคำอธิบายที่เกินจริงแต่เป็นจริงในหนังสือพิมพ์พวกเขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกภาคภูมิใจไปชั่วขณะดูสินี่คือกลุ่มหมวกฟางแม้แต่ราชสีห์ทองคำในตำนานผู้โด่งดังพอๆกับราชา one piece โรเจอร์และสี่จักรพรรดิหนวดขาวในปัจจุบันก็สามารถปราบมันได้ เช่นเดียวกับที่คานคิดเมื่อหนังสือพิมพ์ถูกส่งออกไปมันทำให้ทั้งทะเลตกใจทันทีนิวเวิลด์บนเรือโมบิดิกมาโคกัปตันทีมชุดใหญ่รีบไปหาหนวดขาวพร้อมกับหนังสือพิมพ์อย่างตื่นเต้นพ่อข่าวใหญ่น้องชายคนเล็กของเอสนั้นยอดเยี่ยมมากแม้แต่ไก่ตัวเก่าของราชสีห์ทองคำก็ยังพ่ายแพ้โอ้หนวดขาวเหลือบมองหนังสือพิมพ์และเห็นฉากที่ลูฟี่ถูกสิงโตทองทุบตีอย่างรุนแรงและเขาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะคุลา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 ไก่แก่ของสิงโตทองตัวนั้นดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆฉันทำได้ยังเอาชนะมือใหม่ได้อย่างไรก็ตามน้องชายค่ะ องค์นั้นดีมากฉันไม่รู้ว่าเขาจะเป็นลูกของฉันหรือเปล่าดอรัก กัปตันคนอื่นๆก็เข้าร่วมด้วยและอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจหลังจากอ่านหนังสือพิมพ์พวกเขาไม่คาดคิดว่ามือใหม่ตัวน้อยจากอิสบลูจะทำเรื่องสะเทือนโลกได้ก่อนเข้าสู่แกรนในไลน์ไม่น่าแปลกใจเลยที่ค่าหัวของกลุ่มหมวกฟางจะเพิ่มขึ้นและจะเพิ่มขึ้นอย่างมากโฆษณามาโคพูดอย่างลังเลในขณะนี้พ่อเอสมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าหนวดขาวหยุดชั่วคราวจากนั้นแสดงใบหน้าของฮาโอไมกับฮาคิคุลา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 เอสเป็นลูกของหนวดขาวของฉันให้ฉันดูว่าใครกล้าแตะต้องเขาสอนไอ้สารเลวนั่นถ้าเขากล้าทำอะไรเอสฉันจะทำฆ่าเขาเองฆ่าเข หามาโก้ดูโล่งใจแต่ก็ยังมีปัญหาซ่อนอยู่ในใจ ก่อนหน้านี้ก็ปกติดีแต่จู่ๆทีก็ฆ่าซาร์เพราะผลปีศาจเอสโกรธมากและตัดสินใจแน่วแน่ที่จะจับทีชะกลับมาและคิดดูตอนนี้เขาไม่ควรได้รับอนุญาตให้ไปทีชะกล้าที่จะฆ่าเซตแล้วเขาจะไม่ทำร้ายเอสได้อย่างไรเพราะเขากลัวพ่อของเขา ยิ่งกว่านั้นชายชราก็แก่เกินไปและความเจ็บปวดตามร่างกายก็แย่ลงหากมีอะไรเกิดขึ้นในเวลานี้ฉันไม่รู้ว่าชายชราจะต้านทานมันได้หรือไม่วันโนคุนิกอผีไคโดชายร่างกำยำที่มีเขาสองเขาบนหัวกำลังกระดกไวน์ในเวลานี้แจ็คเดอะดราวซึ่งเป็นหนึ่งในสามหายนะได้วิ่งเข้ามาพร้อมหนังสือพิมพ์และ เปิดปากของเขาหัวหน้าไคโดราชสีห์ทองคำถูกฆ่าตาย ไคโดหยุดดื่มราชสีห์ทองคำไก่แก่ตัวนั้นตายแล้วหรือใครจะฆ่าเขาได้แจ็คส่งหนังสือพิมพ์ให้ดูสิหัวหน้าไคโดเขามาจากอิสบลูชื่อมังกี้ดีลูฟี่ก่อนเข้าสู่แกรนไลน์เขาได้พบกับราชสีห์ทองคำและเอาชนะราชสีห์องค์คำโดยไม่คาดคิดไคโดเขาหยิบกระบองขึ้นมาอย่างเงียบๆและด้วย Thunder X Trigrams หนึ่งจังหวะเขาก็ส่งแจ็คปลิวว่อนไอ้สารเลวแกกล้าดียังไงมาโกหกและโอซีมันเป็นแค่ความพ่ายแพ้แกไม่ได้ถูกฆ่า IWC ป้าอ้วนและตัวใหญ่กำลังกินเค้กโดยอ้าปากที่เปื้อนเลือดตาของเธอเหลือบไปที่หนังสือพิมพ์และรอยยิ้มของเธอก็เย็นยะเยือก ชิกิแพ้ให้กับมือใหม่ที่เพิ่งออกทะเลช่างน่าอับอายสำหรับลูกเรือร็อกส์ของเราแต่เด็กหมวกฟางคนนี้เป็นคนดีคาตาคุริเมื่อเด็กหมวกฟางมาถึงโลกใหม่ส่งคำเชิญงานเลี้ยงน้ำชามาให้ฉันครับแม่ คาตาคุริที่รูปร่างสูงใหญ่รับคำสั่งทันที อย่างไรก็ตามแววตาของเขาฉายแววครุ่นคิดเด็กหมวกฟางคนนี้ไม่เลวถ้าเขาสามารถเข้าร่วมกับกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมได้พลังการต่อสู้ของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมจะดีขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยงานนี้ต้องจัด อย่างไรก็ตามคาตาคุริไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรหากผู้มาใหม่ต้องการต่อต้านจักรพรรดิทั้งสี่เขากำลังต่อสู้กับความตายโลกใหม่เกาะแชงคูสผมแดงกำลังเชิญลูกเรือไปงานเลี้ยงอีกครั้งและเหตุผลก็ง่ายๆเพราะลูฟี่ลงหนังสือพิมพ์อีกครั้ง คนผมแดงแปลกใจที่ข่าวหน้าหนึ่งของลูฟี่เพิ่งเผยแพร่ได้ไม่นานแต่เพียงไม่กี่วันต่อมาก็ถูกตีพิมพ์อีกครั้งและเหตุการณ์นั้นน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าครั้งที่แล้วและเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่พวกเขาเอาชนะราชสีห์ทองคำได้ผมสีแดงยังคงสดในความทรงจำของการต่อสู้ทางเรือเอเวอร์ เขารู้ว่าผลสิงโตนั้นยากเพียงใดแม้แต่กัปตันโรเจอร์และรองกัปตันเรลี่ก็ยังกลัวสิงโตทองลูฟี่เอาชนะราชสีห์ทองคำได้อย่างคาดไม่ถึงซึ่งเหลือเชื่อมากลูฟี่เธอแข็งแกร่งขึ้นมากจริงๆถ้าเป็นแบบนี้เราจะได้พบกันเร็วๆนี้ฉันตั้งตารอมันจริงๆโฆษณา โลกกำลังฮือฮาเมื่อลูฟี่เอาชนะราชสีห์ทองกลุ่มหมวกฟางสนุกอยู่พักหนึ่งจากนั้นก็เลือกที่จะลืมมันไปแม้ว่าสิงโตทองจะแข็งแกร่งแต่ก็พ่ายแพ้ไปแล้วในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายศัตรูที่พ่ายแพ้จะต้องถูกเรียกคืนเมื่อมีเวลาและตอนนี้พวกเขากำลังยุ่งอยู่กับการจัดการกับศัตรูใหม่ ลูฟี่ นายอยากไปเมืองล็อกจริงๆเหรอคานค่อนข้างทำอะไรไม่ถูกนั่นคือจุดเริ่มต้นและจุดจบวันพีซเริ่มต้นจากตรงนั้นและถูกประหารที่นั่นฉันจะไปดูแท่นประหาร ฉันอยากรู้เกี่ยวกับวันพีซให้มากกว่านี้ลูฟี่บอกว่าเป็นเรื่องแน่นอนแต่ด้วยเหตุนี้ทุกคนจึงรู้สึกว่าหัวของพวกเขาใหญ่ เดิมทีฉันอยากจะซื้อของเล็กน้อยในเมืองโลกอย่างน้อยที่สุดก็ต้องเตรียมส่วนผสมเครื่องชี้บันทึกและของใช้ประจำวันบางอย่างและฉันก็ถอยกลับทันทีที่ฉันซื้อของเสร็จในเวลานั้นแม้ว่าคุณจะถูกล้อมรอบด้วยนาวิกโยธินคุณก็สามารถออกไปด้วยกันได้แต่ตอนนี้ลูฟี่อยากสนุก นี่เป็นเหมือนเรื่องตลกนาวิกโยธินได้ตั้งค่าล้อมและรอให้คุณเจาะเข้าไปคุณยังต้องการเล่นในวงล้อมไม่ให้เกียรติมารีนสำหรับนามิอุซับและซันโก้พวกเขาบอกว่าพวกเขาไม่ต้องการไปเมืองล็อกถ้าพวกเขาไม่จำเป็นต้องซื้อมีนาวิกโยธินรออยู่ที่นั่นพร้อมกับทหารเรือกลุ่มหนึ่งจากนั้นทุกคนก็มองไปที่คาน ในตอนนี้มีเพียงคานผู้เป็นอาจารย์เท่านั้นที่สามารถเกลี้ยกล่อมลูฟี่ได้แค่ทุกคนคิดผิดคานเป็นได้แค่หัวหน้าของลูฟี่ระหว่างการฝึกแต่เวลาอื่นเขาจะหาทางเติมเต็มความคิดของลูฟี่เพราะลูฟี่เป็นกัปตัน คานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดกับอุซับว่าอุซับคุณไปหาทางก่อน ในเมื่อนาวิกโยธินกำลังรอให้เราไปต้องมีเรือรบขนาดเล็กคอยดูรอบๆหาตำแหน่งของพวกเขาให้ฉันตกลงคุณคานอุซับก็ชัดเจนเช่นกันและบินตรงไปบนท้องฟ้าสำรวจไปข้างหน้า คานพูดอีกครั้งซังเจลคุณเคยสะกดจิตขวานยักษ์ย้ายเมนเคเทคนิคการสะกดจิตต้องทรงพลังมาก และตอนนี้คุณได้กินผลไม้สะกดจิตฉันสงสัยว่าคุณจะสะกดจิตคนได้มากแค่ไหนโฆษณาแซงกาวผงะไปครู่หนึ่งแต่เขาตอบสนองทันทีเขายิ้มและพูดว่าคุณคานเป็นความคิดที่ดี ไม่ต้องกังวลมันง่ายสำหรับกะลาสีสะกดจิตบางคนที่จะกระจายข่าวเท็จคนอื่นๆผงะไปชั่วขณะแล้วทันใดนั้นก็ตระหนักได้แม้แต่ลูฟี่ที่จิตใจมักจะออฟไลน์ก็เข้าใจ ไม่นานอุซับก็บินกลับมาและชี้ให้นาวิกโยธินเล็กๆสองนายซุ่มอยู่ในตำแหน่งนั้นคานเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาเลือกที่จะทำมันเองขับดาบเล่มใหญ่ไปที่ประตูและออกเดินทางพร้อมกับแซงโกทางฝั่งเมืองโลกตาข่ายล้อมได้ถูกสร้างขึ้นแล้วในเวลานี้ เรือรบถูกซ่อนไว้เพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไปที่เกาะเพราะกลัว ดังนั้นเขาโครงจะไร้ประโยชน์หัวเซาซานและโกสไปเดอร์รออยู่ที่บ้านใกล้ท่าเรือเป็นการส่วนตัวและเมื่อสมาชิกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางทั้งหมดเข้าไปในเมืองโลกพวกเขาได้ทำการปิดล้อมขนาดใหญ่ทันที อย่างไรก็ตามแม้ว่าพวกเขาจะได้รับคำเตือนจากเซนโกคูและคิซารุแต่หัวเชเชิญและโกสไปเดอร์ก็ไม่ได้จริงจังกับมันยังไงมันก็เป็นแค่กลุ่มโจรสลัดมือใหม่เมื่อต่อสู้กับฮอกอายฮอกอายต้องรักษามือไว้ในขณะที่สิงโตทองแก่และอ่อนแอ ดังนั้นจึงไม่ควรแข็งแกร่งเกินไป ตอนนี้ลกเทามีกองกำลังทหารที่แข็งแกร่งและเมื่อพวกเขาสองคนนั่งอยู่ในเมืองกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางก็ไม่ต้องการที่จะหลบหนีช่วงนี้โทรศัพท์ขัดข้องบลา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 แมงมุมผีเชื่อมต่ออย่างรวดเร็วและเครื่องดักฟังโทรศัพท์ก็กลายเป็นจ่าฝูงที่เขารู้จักใน10คนนี้มีหน้าที่ตรวจตราการเดินเรือ นี่คือแมงมุมผีเกิดอะไรขึ้นพลเรือตรีโกสไปไม่ดีเลยกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางไม่ได้มาที่เมืองล็อกแต่หันหัวเรือไปทางภูเขากลับหัวนานี่คำพูดของจันโคทำให้โกสไปเดอร์และฮอเชเชิญตกใจโฆษณา พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางจะไม่มาที่เมืองล็อกแต่ต้องการตรงไปยังแกรนด์ไลน์นี่คือเมืองที่วันพีซเกิดและถูกประหารปกติโจรสลัดจะมาเยี่ยมใช่ไหมและการเข้าสู่แกรนด์ไลน์ต้องมีการเตรียมตัวอย่างมาก ดังนั้นคุณควรไปที่เมืองโลกเพื่อช้อปปิ้งแต่ทำไมพวกเขาไม่มา เป็นไปได้ไหมว่าข่าวรั่วไหล การแสดงออกของโกสไปเดอร์มืดมนอืมเป็นเรื่องปกติถึงยังไงเราก็จัดการใหญ่ขนาดนี้ตราบใดที่คุณไม่โง่คุณก็น่าจะรู้จุดประสงค์ของเราหัวเส้าสารไม่แปลกใจอย่างไรก็ตามหากเป็นกรณีนี้การจัดการทางทะเลของพวกเขาก็เปล่าประโยชน์ใช่หรือไม่ เพื่อป้องกันไม่ให้จ่าฝูงทำผิดพลาดผีแมงมุมจึงติดต่อกับเรือตรวจการลำอื่นแต่เรือตรวจการลำอื่นบอกว่ามันยังไม่เห็นกลุ่มหมวกฟางและมันก็ยังไม่รู้อะไรอีกตอนนี้พวกเขาแน่ใจแล้วว่าข่าวของจ่าเป็นความจริงฉันจะทำยังไงดีหัวเส้าซานถามมันต้องถูกไล่ล่า ภารกิจของเราคือจับกลุ่มหมวกฟางเราไม่สามารถปล่อยให้พวกมันหนีไปได้กสไปเดอร์ตบโต๊ะอย่างชั่วร้ายเป็นผลให้การปิดล้อมเมืองลกถูกยกขึ้นทันทีและนาวิกโยธินก็ขึ้นเรือรบทีละลำและมุ่งหน้าไปยังริวซิงมอนเทน กัปตันสม็อกเฝ้าดูเรือรบจำนวนมากออกไปและมุมปากของเขาก็กระตุกทันทีเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าเด็กหมวกฟางจะเนียนได้ขนาดนี้เขาไม่ได้มาที่เมืองหลกด้วยซ้ำและปล่อยให้รองผู้บัญชาการกองบัญชาการยานทั้งสองทำงานโดยเปล่าประโยชน์แต่สม็อกก็รู้สึกสงสารเช่นกัน น่าเสียดายที่เขาไม่ได้พบกับลูฟี่หมวกฟางไม่เช่นนั้นเขาคงจับตัวเขาเองไปแล้ว